ฮัลโหล กลับมาแล้วเหรอ ฮัลโหล เด็กน้อย1 ขวบ 5 เดือน ครับ1 ขวบ 5 เดือน โอ้ฝนตกเหรอลูก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับมาม่าก่อน สวัสดีครับทำไง สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับทำไง เอาคนหล่อเร็ว เอาคนหล่อ สวัสดีครับทำไง สวัสดีครับมาม่า1 ขวบ 5 เดือนแล้ว ไปโรงเรียนกลับมาครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับอ่ะเอาถอดถุงมือออกก่อนเอาถอดถุงมือออกก่อน เอ้า สวัสดีครับทำไงเอาสวัสดีครับ เอามาหาใครว้าว ว้าว <laughs> หยอเร็วสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับคนหล่อเร็วๆ <laughs> อุ้ย โอ้ฮิกเกาะเกาะใครกินฮิกเกาะเกาะนะ ว้าว เก่งจัง